ผมจะทำเสียงหล่อแบบลีออน สวัสดีครับ ผมคือลีออนเอสเคนเนดี ผมได้รับหน้าที่ให้มาเมืองแรคคูนซิตี้เพื่อจัดการกับเหล่าซอมบี้ เป็นไงมีแต่บี้ แล้วใครยิงปืนครับนี่ <laughs> เฮ้ยมนุษย์ ลีออนมาช่วยแล้วครับ ทำอะไรกันนะนายคือผู้รอดชีวิตหรือเปล่า ฉันมาช่วยนายแล้ว มีเสียงซอมบี้อยู่ มีผู้รอดชีวิตกำลังสู้กับซอมบี้ อุ้ย ฝั่งนั้นก็มีคน นาย ฉันมาช่วยแล้วครับ ลีออนมาแล้ว เอ้ยอย่ายิงเจ้าหน้าที่ <laughs> ทำไมต้องไปยิงลีออนด้วยครับ เจ้ามาเดินฉันมาเพื่อช่วยชีวิตพวกนาย ฉันแค่มาสู้ซอมบี้ ผมคือลีออนเอสเคนเนดีเราอุตส่าห์มาช่วยนาย ทำไมนายมายิงลีออนล่ะครับเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย ฉันมาช่วยเอง ฉันจะฟันซอมบี้จะ <laughs> เฮ้ยมีคนมา ฉันแค่มาฟันซอมบี้ ซอมบี้ไปจัดการมัน จัดการซอมบี้ จัดการซอมบี้ <laughs> ไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ยมีดฟันสองทีอ่ะ หรือว่าทีเดียววะ อีกทีนึงผมฟันไม่โดนเหรอ เฮ้ยมันจะตายแล้วผู้รอดชีวิตบังอาจมาทำร้ายลีออน นี่เราเป็นลีออนจริงปะเนี่ยทำไมมาไล่ฟันมนุษย์ครับ สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับมาเจอกับพี่ลีออนเอสเคนเนดีจ้า วันนี้เราก็จะมาเล่นอีเวนต์ในรีวิกนะครับ เหมือนเดิม จริงๆ ก็ต้องบอกว่าผมจะเล่นจนกว่าจะกินไก่แหละ เพราะว่าในมิรามามีเล่น <laughs> ตาย คือจริงๆ อยากเล่นมิรามานานนะ แต่ว่ามันน่าเบื่อตรงที่มันหาคนไม่ค่อยเจอ ไม่รู้รีวิกจะมีคนหรือเปล่านะครับท้ายซีซั่นอย่างนี้จริงๆ น่าจะเดือดเฮ้ยมีคนโดดลงไปแล้วผมลืมกดไอ้บ้าเอ้ย ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะครับ แต่ว่ากระตุกเหมือนกันนะ แพทนี้ ฝั่งซ้ายโดดไปครับ ตีหนึ่งเองเหรอ เนี่ยมันมีจำนวนบอกนะทุกคนผมเพิ่งรู้เว้ยไอคลิปที่แล้วผมไม่รู้ว่ามันมีจำนวนคนบอก ตอนดราก้อนบอลมันไม่มี
Bam.
เอาละ เอาละ สามคน มาแล้วครับ
No, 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 no.
ทำไมล่ะ อุ้ย โอ้โหเอ้ยระเบิดหลุดมือ ใครมันยิงมาวะน่ะ เอาเสียงอะไรอะ ซอมบี้ออกมาจากหลอดแก้ว นี่มันซอมบี้หลอดแก้ว ใครเข้ามาโดนลูกซองเลยเนี่ย มีคนวิ่งมาสองคนเลยอะ วิซอมบี้มันเดินมาหาเราด้วยวะ วิใครโยนไฟวะ
Bop. Boom.
วิเกือบไม่โดน เฮ้ยทำไมหยุดยิง <laughs> นัดสุดท้ายพอดี โอ้โหเมื่อกี้มันหยุดยิงด้วยทุกคน เอาแล้วอีกคนนึงไปไหนวะ เอาเดี๋ยว แค่น็อกว่ะทุกคน อ๋อไม่ใช่ คือเขาเกิดได้นี่หว่าผมลืมไป นี่มันซอมบี้นักวิทยาศาสตร์หลบไป ฉันคือลีออน ฉันจะมายิงซอมบี้ แต่ทำไมมีคนมายิงเราก็ไม่รู้ เนี่ยหลอดแก้วนี้ถ้ายิงคือมันจะมีซอมบี้นะครับ เสียงอะไรวะอ๋อคนน็อกหรือเปล่าเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหซอมบี้ นี่ต้องยิงหัวนะครับ อ้าวตาย เมื่อกี้น่าจะเป็นคนน็อก เพราะว่าผมน็อก เออผมน็อกไปสามเนาะ ซ้ำไปหนึ่งโอเคครับ น่าจะครบละ อุ้ยได้หมัดมาทุกคน ยังไม่ได้ลองหมัดเลยนะ ใครยิงข้างนอกวะเนี่ย มา เดี๋ยวหาซอมบี้ต่อยให้ดูครับทุกคน เป็นยังไงนะไอหมัดนี้ ครั้งที่แล้วนี่ก็ยังไม่ทันได้ใช้เลยตายครับ โดนดักมิลามา โดนดักข้างนอกบอสเลย ผมไม่ยิงบอสแล้วนะรอบนี้ เฮ้ยเจอซอมบี้แล้ว ซอมบี้มาดีแล้ว ขอทดสอบหน่อย ต่อย <laughs> กระเด็นเลยเหรอ โอเค ถ้าตายก็จะได้ของนะครับ แต่ถ้าไม่ตายก็คือของจะไม่ drop นะครับ อันนี้วิธีสังเกต และไอ้ไอ้ skill นั้นไปไหนวะเนี่ยทำไมผมหาไม่เจอ เดี๋ยวก่อนนะ อุ๊ย มีคนยิง ดี พี ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวผมพยายามหาไอ้ตัวที่เป็นมีดแหลมๆอะ skill แหลม skill มีดพุ่งอะหาไม่เจอว่ะครับ ไอตอนมิลาม่าก็แบบไม่ได้ใช้ ไม่เจอว่ะทุกคน บอสเกิดแล้วด้วยนะ เราจะยิงไหม ยิงเพื่อเอา FAMAS ไหม หรือยังไงดี ไอที่ซอมบี้มันเดินเนี่ย คือมันเดินไปหาบอสนะครับทุกคน อันนี้ครั้งที่แล้วผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับ <laughs> ผมไปดูมา ไปดู skill มาสรุปก็คือซอมบี้มันจะเดินเข้าไปในจุดเกิดบอสนะครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นบอสนั่นเอง เออ ประมาณว่ารวมร่าง คล้ายๆกับใน Dead Space อะที่แบบว่ามันรวมเข้าไปในไอ้นั่นไม้อะเขาเรียกอะไรวะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่นี่มันคือรวมกันในอุกกาบาตซอมบี้นั่นเองนะครับ เอาบอสเกิดแล้วเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้มันนับเวลาอยู่นะ เฮ้ยทำไมมันเกิดไวจัง เนี่ยมันเกิดแล้ว อุ้ย เฮ้ย ยิงโดนได้ไงวะ โอ้โห ลองกระโดดดูนะครับ แค่เนี้ย <laughs> คือไม่มีประโยชน์เลยวะไอ้สเก็ตบอร์ดเนี่ย ใครเขาทำอะไร อ้าว เฮ้ย ตรงหน้าต่าง เห็นนะ เฮ้ยน็อกเฉยๆว่ามีคนอีกปะเนี่ย เนี่ย โอ้โห สเก็ตบอร์ดคือแบบ ก็หลงโป๊มากทุกคนแล้วดูกระโดดไปได้ด้วยครับ ดูดิ คือความเร็วมันมันต้องอัปเดตนะ โอ้โห ไม่งั้นนี่ไม่มีคนใช้นะผมบอกก่อน ผมว่ามันเหมือนเป้านิ่งให้เขายิงอะ่ะ คือมันต้องพุ่งเร็วกว่านี้นะครับ อันนี้มันดูช้ามาก งั้นเราไม่ขึ้นแล้วนะครับ เราใช้รถดีกว่า อีเวนต์นี้ค่อนข้างแปลกๆนิดนึง ผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างไม่สมดุลเลย คือรู้สึก <laughs> รู้สึกได้ว่าอีเวนต์นี้จะกร่อยนะ จากความรู้สึกเพราะว่าซอมบี้มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ไม่ได้เหมือนตอนอีเวนต์ที่เป็น Resident Evil นะครับ เดี๋ยวผมลองไปดู AirDrop ถ้ามี FAMAS ก็จะใช้ ถ้าไม่มีก็ไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกัน ขอหน่อยครับ อุ้ย FAMAS โอเค ของแต่งก่อนละกัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า FAMAS เนี่ย มันไปอ่านมาก็คือมันอัปเดตนะครับ มันไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างนะ คือในคลิปที่แล้วผมก็คิดว่ามันเปลี่ยนรูปร่างจริงๆ มันไม่ได้เปลี่ยนหรือเปลี่ยนนิดนึงก็ไม่รู้แหละ แต่ที่แน่ๆ ความเร็วเพิ่มขึ้นแล้วก็เสียงเสียงปืนมันเปลี่ยนนะ ถ้าเทียบกับคลิปที่ผมเคยเล่นนะ เอ๊ะ ของแต่งมันเยอะจังเลยอะเอ้า มันใส่แม็กเทพไม่ได้ว่ะทุกคน อะไรวะ ใส่ได้แต่คอมเพน ใส่ได้ muzzle ปากกระบอกปืนนะครับเนี่ย อะไรเนี่ย <laughs> สรุปว่าคือใส่แม็กไม่ได้ ใส่ได้แค่ scope กับปลายกระบอกใช่ไหม แล้วมันมีของแต่งอย่างอื่นด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับ เราไม่เอาแล้วกัน เดี๋ยวค่อยคลิปหน้า เดี๋ยวค่อยเล่นเล่นเล่นไปทีละเอาวงมาอีก เพราะว่าตอนที่เรายิงในมิราม่ามันก็ค่อนข้างคุมปืนได้ดีอยู่นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมมองว่า สามสิบ นัดมันน้อยไปหรือเปล่าวะ คนใช้อาร์คยิงครับ อาร์คนี้ก็คือ drop drop อยู่ใน map นะครับ อันนี้เผื่อบางคนที่ไม่รู้ อาร์คมัน drop เหมือน เอ็ม โฟร์ แล้วนะ แต่มัน nerf ลงนะ ที่แล้วที่เราลองยิงดูเนี่ย มันรู้สึกว่ามันช้า ลั่นช้าลงกว่าเดิม แล้วก็รู้สึก damage มันเบาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีเสียงปืนเลยเหรอ เหลือสิบคนไปไหนกันหมดวะ อุ๊ย ใครยิงเก็บเสียง มีคนใช้ลูกซองด้วยครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นบ้านชุบว่ะ เนี่ยไออาร์คนี่ยิงอีกแล้วอะเฮ้ยมีคนใช้เหมือนใช้สกี เอ้ยเหมือนใช้สเก็ต มีคนอยู่ใกล้เรา โอ้โหรัวมากรัวมาก
Wow.
บอกเลย มีคนวิ่งมา อย่างกับกอซ่าครับ FAMAS ใหม่ อุ๊ยระเบิดลูกมือ โอ้โห
Bam, bam,
อุ๊ยมันโยนระเบิดเหมือนกัน
bop,
เฮ้ย โดนระเบิดผมปะวะโอ้โหบ้าเฮ้ย
bop,
เฮ้ย ยู เอ็ม พี ไอ้ ยูเอ็ม
bam, bam.
พี กระโหลกป้องนี่ยิงเลย แค่ใช้ ยู เอ็ม พี ผมสามหมดอะปืนกระโหลกป้องนี่มันเอาจังวะไอ้ตีนี้เอาอยู่นะเนี่ย มันจะโยนระเบิดใส่ผมปะเนี่ย มาดิเพื่อน ใครจะแม่นกว่ากัน ใครจะแม่นกว่ากันเฮ้ย เอ้าระเบิดด้านเหรอ อุ้ย เกือบตายเหลือเลือดหนึ่ง ผมดูว่าระเบิดด้านคือเห็นเขาโยนมาแล้วด้วยคือเขาโยนมา <laughs> มันเด้งอยู่ตรงรถหรืออะไรนี่แหละแล้วมันไม่ระเบิดผมก็วิ่งหลบไปแล้วแล้วผมก็วิ่งกลับมา โอ้โห อุ้ยแต่ว่า FAMAS เมื่อกี้เรายิงเข้าหัว ไม่รู้เข้าหัวสองนัดหรือว่านัดเดียวนะครับแต่แตกเลยนะครับเดี๋ยวลองดูระยะนี้บ้าง เหลือสี่คนตีสามปะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวขับเข้าวงก่อนแล้วกัน โอ้ยช็อตนี้คือ FAMAS อย่างตึงนะทำไปเล่นไปถึงเราจะใช้ลูกซองก็เถอะแต่เสียอย่างเดียวกระสุนมันสามสิบผมรู้สึกผมยิงแล้วกระสุนมันหมดไวมากเลยครับเหมือนเล่น เหมือนเล่นพวกอูซี่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าไม่น่าจะใช้ตีสามละ ไม่งั้นอุ๊ย ฉันเห็นอะไร โอ้โหดีดจัดหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรครับเฮ้ยลูกซองเอาแล้ว อ้าวเหลือสามคนเหลือสองคนคนละตี้หรือเปล่า ฝั่งนี้ไม่น่ามีแล้วนะครับ ฝั่งนี้ถ้ามีเราก็ได้เปรียบอยู่ดี ผมว่ามันคนละตี้ว่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งแน่เลยครับ ไอ้ลูกซองเมื่อกี้เห็นเราเห็นแล้วนะแต่ว่าอีกคนนึงไม่เห็นนะครับ เสียงอะไรอะอะไรฟึงฟึงวะเฮ้ย โอ้ยโอ้กระสุนหมดอะไรวะเนี่ยกระสุนสามสิบนัดหมดไวมากมังคุดไป โดนไหมเนี่ย ต้องเอาแล้วอ่ะทุกคนเหมือนตี้เดียวกันเลยครับ อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ยมันลูกซองเหมือนกัน อุ้ย โอ้โหกระสุนหมด หมดไวมาก ระเบิดไปเนี่ยมัน ระเบิดใส่ผมไปเนี่ย
I'm dying. Help me.
ไอ้ FAMAS อย่างตึง เฮ้ย เอาอยู่นะแต่กระสุนหมดไวมากครับโอ้โหทุกคน กินไก่ครับ
Victory belongs to us.
ผม เย้ สิ่งที่เจออย่างแรกเลยนะครับข้อดีคือลั่นเร็วแต่ข้อเสียสองข้อเลยที่ผมไม่ชอบคือหนึ่ง reload ช้าสองแม็กแค่สามสิบนะครับ แม็กสามสิบเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่มัน reload ช้านี่แหละแล้วทุกคนสังเกตดูนะเห็นไหมยิงเร็วมากเหมือนกอซ่าเลย เนี่ยดูคือเวลายิงเนี่ยแต่ตอน reload มันจะนานนิดนึงอาจจะเป็นข้อดีเดียวที่ผมจะเล่นนะก็คือมันยิงไวลั่นไวนั่นแหละแต่ข้อเสียคือ reload ช้าแล้วก็กระสุนใส่ได้แค่สามสิบนัดนะครับอันนี้อย่าลืมนะสำคัญโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่มีอะไรมากอีเวนต์นี้เอาจริงๆคืออย่างที่ผมบอกว่าพออีเวนต์มันมีแค่จุดเดียวเหมือนดราก้อนบอลอ่ะผมมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบ แย่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนตัวผมไม่ชอบนะเพราะว่ามันทำให้ กระจุก คนอยู่ในอันเดียวกัน แล้วเวลาคนที่เขาจะเอาไปเกิดก็ต้องมาลงตรงเดียว ตรงหมายถึงว่าจุดเดียวอะอีเวนต์เดียวอะไรอย่างเงี้ย ขนาดมิราม่ายังมีแค่จุดเกิดอันเดียวนะครับ อันนี้ก็งงเหมือนกัน อ้าวสรุปเราใช้ลูกซองอันดับหนึ่งอะเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ กอซ่าเหรอ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ FAMAS เหรอ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยว คือมันได้ไก่แล้วผมก็พอละเลิกเล่นแค่นี้แหละ ไม่ต้องเล่นเยอะเดี๋ยว สายตาพัง <laughs> เกี่ยวปะวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาเล่นอีรันเกลแล้วกันนะครับ เล่นไปสามเกมได้ไก่แล้วก็พอแค่นี้แหละ <laughs> วันนี้ก็ลีออนกับก็อดซิลล่ากระหลงโป้งของเขาก็ขอตัวลาไปก่อนด้วย Baby Shark จิตจิตจิดิวขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกัน สวัสดีครับผม